ไปพวกเราพร้อมลุยเราต้องอยู่รอดให้ได้ ไปขึ้นมาขึ้นมาครับทหารของเราโอ้ย7 คนว่ะ เอ้ย7 คนอย่างนี้มันน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ เอ้ยเราน่าจะสู้ฝูงซอมบี้ได้ปะ เราน่าจะอยู่รอดได้หลายวันอยู่ ไปไปไป ไปแล้วครับเอาเรื่อง เอ้ยอันนี้แบบ easy ใช่ไหมเอ้ย easy เราก็สบายดีว่ะ ไปครับมา เอาเฮ้ยมันเดินไม่ได้วะ เอาเฮ้ยมันเดินไม่ได้ โอ้ยเดินไม่ได้ เดินไม่ได้วะเฮ้ย เอามันเดินไม่ได้เหรอเฮ้ย เวลา เอา เดินไม่ได้ เอาเดินได้แล้วเดินได้เออเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยโห shotgun นี้ทำอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอ่ะ เอาไว้ทำเหมืองเหรอเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวไอ้ที่มันขุดภูเขาทำไมโอ้โห เอาขุดเป็นหลุมเหรออ๋อเป็นบังเกอร์เหรอเฮ้ย RIP มันไอเดียดีว่ะ แล้วมีขุดเป็นบังเกอร์ด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะแต่ละคนแม่งมืออาชีพว่ะ เฮ้ย GYR ขุดโพรงว่ะเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อไว้ขุดเหมืองตรงนี้เหรอ เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เฮ้ยเราย้ายไอ้คนสองคนนี้ได้ไหมหรือว่าเราอยู่ใกล้ๆนี้ก็ดี เฮ้ยอันนี้ก็โอ้โหวิศวะว่ะ เอาเฮ้ยแล้วทำไมผมอัปเกรดไม่ได้อะทีเนี้ย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย time out นี่คืออะไร อ๋อ improve เฮ้ยมันอัปเกรดได้นี่มา อันนี้อะไรอะ targeting default แล้วกัน เฮ้ยไอ้ข้างล่างเขาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยเขามีขึ้นเสาด้วยเหรอ ขึ้นเสาอ่ะเฮ้ยโหดูดิ ต้นเบกับตา RIP นี่ของจริงว่ะเขาขุดเป็นบังเกอร์เลยอ่ะ เชดเอาเรื่องเอาเรื่องเฮ้ยเราทหารเราใช้ได้ว่ะเอาเรื่องว่ะ แล้วนี่เขาขุดอะไรอ่ะ ขุด โอ้ ขุด เราต้องศึกษาครับเราต้องศึกษา อ๋ออันนี้มันคนมาช่วยทำเหมืองเอาเรื่องอยู่ อ๋อมีแอสไซอ๋ออันนี้มีทำเหมือง อ๋อมันมีแค่คนเดียวอะเฮ้ย เราเป็น55แล้วนี่หว่า เดี๋ยวน้องนูก็ขุดเหรอเฮ้ยทำไมเขาชอบขุดเป็นโพรงกันจังเลยอะ ทำไมมันเป็นขุดเป็นโพรง เฮ้ยดูดิเป็นทางเลยอะเอ้ยเอาเรื่องมา แต่ตอนนี้เริ่มบ้านเริ่มไม่มั่นคงแล้วนะนี่ถ้าเกิดฝนตกมานี่เรียบร้อยเลยนะฝนตกนี่โคลนถลายเลยนะ <laughs> เป็นดินสไลด์เลยนะเฮ้ยอีก1 นาทีครับอีก1 นาทีโอ้ข้างล่างนี่ขุดกันใหญ่เลย เราก็ ดูทีมงานของเราดีกว่าดูละ เพราะว่าเราน่าจะยังนูบอยู่เราขอศึกษางานก่อนศึกษางานโอ้ย TYR นี่เอาเรื่อง น้องนูบนี่มันขุดไปยันไหนแล้วเนี่ยเราลงไปดูดิ <laughs> เป็นโพรงเลยโอ้น้องนูบขุดเป็นโพรงเลยว่ะเป็นเหมืองละตอนนี้คือเราเป็นเหมืองละเหมืองอยู่ใต้บ้านเรา แล้วไอ้อันนั้นคืออะไรอ่ะไอ้สูงๆนั่นอ่ะ เฮ้ยเราสามารถปรับให้มันเป็นแบบยากได้ไหม ตอนนี้ปรับทันไหมไม่ทันแล้วนะ ผมมีรถด้วยเหรอเฮ้ยเอาว่ะมีรถด้วยว่ะ เอารถไปทำอะไรอ่ะ โอ้ยอันนี้หาข้าวหาไม้เหรออ๋อ เฮ้ยเอาว่ะมี enemy ตัวใหม่มาเป็นซอมบี้ติดเกาะ มาแล้วครับมาแล้วฝูงซอมบี้มันจะเข้าทางไหนวะ เดี๋ยวเราเป็นผู้บัญชาการเราดูก่อนเฮ้ยข้างล่างป่ะน่ะ มาแล้วมาแล้วใช่ป่ะ ใช่ป่ะวะนะ เฮ้ยใช่นี่หว่าเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยมันโหดเหมือนกันนะนั่นน่ะ โหลุมตีไอ้ตาต้นเบจะม่องแล้วนะเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยมันหนาว่ะ โอ้ยนี่ขนาดลุมตีแล้วน่ะ โอ้ขนาดลุมตียังย่ำแย่เอ้า TYR ม่องเท่งมาแล้วหนึ่งเฮ้ย ตัวแล้ว เฮ้ย งามไส้แล้วว่ะเฮ้ย วิมาบานเลย โหที่ซอมบี้มันโหดจริง เอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมช็อตกันก็ม่องอ่ะเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยโหเฮ้ยมันหนาว่ะเฮ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ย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 วิ่งกันวงแตกเลยเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเฮ้ยบ้านเราแตกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โอ้ยเหมือนจะดี เหมือนจะดี เหมือนจะรุ่งแต่กลายเป็น เละเทะ เอ้าเจ๊งอีกแล้ว โอ้โห บ้านเรา อะไรวะเนี่ย เรานี่คนเยอะแต่มันทำไมดูแลดูไม่ค่อยมีคุณภาพวะเฮ้ย บ้านเราพังว่ะจบกัน